สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มี ตำถั่วปีนะคะตำถั่วปี ตำถั่วปีใส่บะกอก อ่อมหอยค่ะ อ่อมหอยลูกโตๆนะคะ นี่ก็หน่วยยังไงกับหอย มาเด้อมากินน้ำกันได้บ่ อาหารบ้านนอก มาจูบหอยน้ำกันได้อจ้า อืม แซ่บ ลูกน้องก็เฮาอยู่หิวข้าวจะได้บุลูกน้องก็เลย ผักขาปลูกเองจ้ะ ผักบ้านเฮามีแต่ผักปลอดสาร ผักบุ้งหน้าหน่อยจ้ะผักบุ้งหน้าหน่อย มาเหมือนเกลไม่กินน้ำกัน เกล กินด้วยกันค่ะ อือหือ แซ่บจังเลยค่ะ
ลงมา ใช่ไหมคะ นี่ไป เดี๋ยว
อืม อ้วน แต่หน่วยอ้วนตันๆจ้ะ
นั่งไป นั่งลงนั่งลง
ใส่บักกอก
อย่าไปอยู่ข้างนอกนี่นี่ มันพอดีติไปเอามา
ผู้ใดชอบกินปลาร้าไม่กินเด้อ
แม่นหัวเลย มันบุกไปใส่มันไป อยู่รอนี่แหละ
ใส่ผักหอมผักซี่ เอาอีตูจ้ะ
อยู่แล้วก็ว่าง
หอยหน้า ลูกน้องค่ะ ลูกน้อง ง่วงหิวข้าวเฮาอยู่ว่องว่อง
กินบ่กินบ่ใหญ่
อืม
แม่กินแม่กิน จงมาร้านกิน สิบโมงถึงแล้วก็นอนใหญ่
สามโมงสี่สิบก็นอน
แม่นแล้ว หนึ่งสองที กินน้ำมัน
แซ่บแซ่บ อาหารบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ ตำตัวตำตัวปีจ้ะ ใส่บักกอกฝาดฝาด ปลาต้มต้ม ร้านหน่อยอยากกินข้าวน้ำ
หนังอะไรมันบอก
ไปในโซนิกไม่กินข้าวเด้อไป โซนิกกินข้าวไหมอ่ะ
นี่เนี่ย
อย่าบังยายยายบ่เห็น เด็กหน่อยก็อย่าเข้ากล้องน้ำเด้อจ้า สวัสดีเพิ่นไป สวัสดีค่ะเอาไม่ใจ สวัสดีจ้าต้นหนาไปใส่ เอามือใส่พร้อม แซ่บ อาเห็ดของยายมันที่ลม อย่าบัง เด็กหน่อยก็มา
<laughs> อ่ามันลิง
เอาเพราะว่ากล่องสดิดนี่นาหน่อยคือลิงว่าสั่น
เกี่ยวกับไม่ดู
เมื่อมาแซ่บๆเหมือนกันเด้อจ้ะ ตำทั่วปีที่มันแซ่บหลาย เข้าหน้าหนาวเนาะ เกี่ยวเขาเนาะบางบ้านก็กำลังสิเกี่ยวเขาเนาะจ้าเนาะ บางบ้านก็เกี่ยวเสร็จแล้ว ลงมายามบ้านเนาะค่ะเนาะ
อาเกี่ยวอยากเที่ยงอืม
อาหารบ้านเฮามันก็แซ่บ
อืม แม่ อืม
เกี่ยวเขาปลูกอ้อยปลูกมัน
แม่ แม่แม่ อืม แม่
แซ่บ
อืม แม่ อืม
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเด้อจ้ะ
แล้ว
แซ่บ
หอยหน่อย
ไม่ได้กินแต่โดน อืมตัวนี้อ้วนครับ เต็มมากๆอยู่ คนมาจูบบอกจูบทั้งก้นก่อน บอกอีหลีจ้ะ โอ้ อืม แซ่บ
เราทำยังไง ตัวยังอ่อนทำยังไง ยายจ๋า
หิว หิว เด็กหน่อยก็หิวเขา ก็หิวทั้งแอว
เอาตัวมาก่อน
แซ่บแซ่บ
ว่าให้ตุ๊กตานำ เฮ้ยพี่ตุ๊กตาพ่อกูไม่เรียกเลยพ่อ
เอาดีๆพี่น้อง
อ่ะ
นี่จ้ะ กีกปลาร้าตัวเป็นๆ
อ่ะ เปลี่ยนเป็นซัก
อืม
เบ้ นี่
สมแซ่บจ้ะ
ไอ้แกะยา อ่ะ
ปลาร้าพ่อสมสม
เล่เล่ เล่ เล่
ใช่
ไอ้ใจ ไอ้
ร้านหน่อย
ไอ้
ยายยายยายเขาว่า มีหลานอยู่สามคนจ้ะ หลานชายสองหลานสาวหลานชายหนึ่งหลานสาวสอง
อ่ะ อืม อืม อืมอืม
โอ้ยแซ่บได้กินไรค่ะเด็กหน่อยกับแอลคลิปนี้ขอสำนีเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อจ้า
อืม